แล้วก็ ออกมาขอโทษเขาหลังจากที่เขาหายแล้วก็ได้นะครับ มันน่าจะจบนะเรื่องนี้นะครับมันน่าจะจบผมแนะนำไปแล้วนะครับ ท่านนายกเบี้ยวคุณพีท นะฮะ ไม่ต้องไปโยกครับเอาไปเลย หมดมากหมดน้อยนะครับโอ้โหถ้าหมดเสียแค่ล้านเดียวนี่ ผมถือว่าถูกนะ ผมถือว่าถูกนะครับถือว่าถูก ผมจะบอกนะ เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายมันจะเหมือนคดีไอ้บอสกระทิงแดง นะครับ นักกฎหมายเขาบอกมันอย่างนี้ครับ ไอ้ตำรวจที่ตายมันไม่ได้มีลูกมีเมีย เงินได้ไปก็ญาติเอาไปหมด นะครับ ทางนู้นเขาก็จะให้นะครับ จะให้เป็น10 ล้าน นะครับ แต่ว่า ทั้งฝ่ายกฎหมายก็ไปเจรจาต่อรอง นะครับแสดงฝีมือเจรจา ชำระกันไปเท่าไหร่3 ล้าน นะครับ ถ้าเป็นผมอีกเหมือนกันนะ และผมรวยแบบ กระทิงแดงนะ ผมให้ไม่อั้นเลย ถ้าผมมีเป็นแสนล้านนะ ผมให้100 ล้านเลยถือว่าทำเวรทำกรรมร่วมกันมานะครับ มันไปเกิดคดีเปรียบเทียบกันไงไอเสี่ยเบ้นเมาแล้วไปชนรองผู้กำกับกับภรรยาเสียชีวิต ไอเสี่ยเบ้นนั่น โกนหัวบวช ร้องไห้เสียอกเสียใจ และให้ชำระเงินกับครอบครัวเข้าไปหมดเนื้อหมดตัวเลย46 ล้านมั้งครับ46 ล้าน แล้วมันยังทำธุรกิจอยู่มันก็ ถือว่ามันทำผิดไปชนพ่อกับแม่เขาอนาคต กำลังรุ่งเลยเป็นรองผู้กำกับ กองปราบ เขาดูแลหลานต่อไป คนเรามันมีวิบากกรรมร่วมกัน นะครับ อันนี้เนี่ย ย้อนมา พอ เรื่อง ไอ้เจ้าพีทเนี่ย ทำอย่างที่ผมบอกเถอะครับ ผมมีความจริงใจในการแนะนำผมไม่ได้รู้จักทั้งสองฝ่ายนะ ผมไม่ได้รู้จักทั้งสองฝ่ายมันจะได้จบ ไม่นั้นก็ ไปแล้วก็โยกไปโยกมาพรุ่งนี้ไปเลยพรุ่งนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็มีนักข่าวไปอยู่แล้วก็บอกว่าผมกราบขอโทษผมพร้อมช่วยเหลือทุกอย่างครับ เดี๋ยวฝากผมก็ไม่รู้จะหาใครจะมาเป็นตัวกลางเจรจา เป็นตัวกลางเจรจา ก็จะพลอยซวยไปอีก หาว่าเอาอิทธิพลไปขู่ไปเข้าข้างคน ไม่ดี ก็พึ่งตำรวจพึ่งบริการตำรวจนี่ เอาร้อยเวรก็ได้ครับร้อยเวรหรือจะเอาท่านผู้กำกับ ที่เกิดเหตุก็ได้ครับ ทำไมผมไปแนะนำเป็นร้อยเวร เพราะว่า เดี๋ยว ร้อยเวรเขาต้องเจอกับคุณลุงคุณป้าอยู่แล้วหรือแม้เขาก็ต้องไปสอบปากคำคุณลุงคุณป้าอยู่แล้วในฐานะผู้เสียหายนะครับก็เป็นตัวกลางในการเจรจานะครับ ซึ่ง ตำรวจก็ทำหน้าที่อย่างนี้มาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ นะฮะ แล้วคนอื่นไม่ต้องไปยุ่ง ยุ่งเลย พาเขาชิบหายหมด นะครับเดี๋ยวนะครับ ผมก็ออกกำลังกายผมวิ่งอยู่ในห้องนอนผม นะครับผมวิ่งอยู่ในห้องนอนผม นะครับ วิ่งให้มันได้ เวลา วิ่งดันพื้นกับโต๊ะทำงานนะครับกับโต๊ะทำงานอยู่กับพื้นบ้านนะครับมา ถ้าคนร้ายถือ AK47 มาบุกบ้านเรามีแค่ลูกซอง ควรสู้ดีไหมสู้ครับ สู้ครับ คุณใช้ลูกซองเดี่ยวหักลำเนี่ยนะ คุณใส่ไปเลยป๊อปเข้าไปนะครับ แล้วเราอยู่ในที่กำบัง บ้านส่วนใหญ่จะก่ออิฐ มา สูงมาประมาณ5เมตรหนึ่งเมตรหนึ่งประมาณนั้นเมตร50 เซนนะครับหมอบกับขอบหน้าต่างอัดไปเลยครับป๊อปเข้าไปนะครับ อาก้าก็อาก้าเถอะครับสุดครับ นะฮะสุด มันไม่คิดว่าเราจะสู้หรอกครับอย่าไปคิดว่าปืน M16 อาก้ามันจะยิงเราถูกนะครับ บางทีมันกลาดมา30 นัดยังไม่ถูกเราเลย นะครับ สู้ครับ ผมไม่มีเครื่องวิ่งออกกำลังกายครับวิ่งกับพื้นวิ่งกับพื้นเนี่ยวิ่งกับพื้นห้องเฉยๆครับ มีเครื่องออกกำลังกายก็ <laughs> มีสายพาน มีเมื่อก่อนซื้อเครื่องวิ่งออกกำลังกายอย่างนี้ปรากฏว่าไปตากเป็นราวตากผ้าไปเลยนะครับ แล้วก็เครื่องถีบโยกอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นราวตากผ้าไปอีกนะครับ เลยไม่เอาเลยเว้ยไปซื้อจักรยานมาคันหนึ่ง 2-3 พันบาทนะครับซื้อไอ้ทางช่อง Shopee Lazada เนี่ย เอามาปั่นมันก็ไม่ได้ทุกส่วนมันไม่เหมือนวิ่งเท้าเปล่าๆวิ่งอยู่กับพื้นอย่างเงี้ยครับวิ่งเหมือนโดดเชือกอย่างเงี้ยครับวิ่งเหมือนโดดเชือกผมก็ออกเอาอย่างนั้น ถ้าวันไหนมันไม่ออกแล้วมันรู้สึกเหมือนยังไม่เปี้ยเสียขา นะฮะ ก็ใช้วิธีอย่างเงี้ยนะ มาเนี่ยไอ้เครื่องวิ่งเนี่ยนะครับลู่วิ่งหรือเครื่องปั่นออกกำลังกายเนี่ยไปใช้ผิดประเภทครับ เป็นที่แขวนผ้าแขวนของแขวนกระเป๋านะครับจักรยานผมก็แขวนกระเป๋าเต็มไปหมด <laughs> จริงๆ อิฐโปร่ง ถ้าอิฐบล็อกนี่อาก้าทะลุเหมือนกันนะ คือเวลาท่านจะเอาอิฐบล็อกเนี่ย มาก่อเป็นกำแพงเนี่ยนะครับ ท่านต้องเทสอดปูนไปอีตรงช่องโปร่งๆให้หมดเลยนะให้เต็มเลยนะครับ ช่องปูนอ่ะบางทีช่างมันมักง่ายไงมันเอาแค่รอยต่อเฉยๆนะครับตรงโปร่งๆไม่ได้ถ้าคิดจะใช้เป็นที่กำบังเนี่ยไอ้ช่องโปร่งๆของอิฐบล็อกเนี่ยต้องอัดปูนลงไปให้เต็มเลยครับ แต่ถ้าตรงส่วนคอต่อระหว่างก้อนเนี่ยนะครับที่ตันๆเนี่ยไม่ทะลุครับไม่ทะลุนะฮะยิ่ง M16 ไม่ทะลุนะครับแต่อาก้านี่ก็ไม่ทะลุนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ใส่ปูนไปกลางๆเนี่ยทะลุครับ ทะลุฮะทะลุครับ บางที กระสุน9 มม.ยังทะลุเลยนะครับแตกมันแตกนะครับมันแตก อิฐแดงได้ครับอิฐแดงเนี่ยอิฐแดงอยู่ครับอิฐแดงแม้แต่ก้อนเดียววางเอียงๆวางแบนๆอย่างนี้นะครับไม่ใช่วางเอียงๆอย่างนี้นะครับ วางแบนๆอย่างนี้นะครับอยู่ครับอยู่นะ อิฐมอนฮะแต่ว่าเวลาสร้างบ้านเรามันไม่ค่อยมีเงินไงก็จะเอาอิฐบล็อกมันก่อมันเร็วดีแล้วมันถูกดีนะครับมันเร็วดีแล้วมันถูกดีนะครับแต่ถ้า ไอ้อิฐ มอนนี่จะแข็งแรงทนทานกว่านะครับยิ่งอิฐมวลเบาและทะลุเลยนะครับอิฐมวลเบานะครับ ทะลุเลยนะครับ เอ็มแลมโบ้กับไม้หมดแม็กใครโหดกว่ากันใช่ไหมครับ เอ็มเนี่ยเขาเป็น นายพลแล้วเป็นรองผู้บัญชาการ2 ปีแล้วนะครับ เอ็มเนี่ยนะครับ แต่ไม้นี่ยังเป็นผู้กำกับอยู่ไม้โหดครับไม้โหดกว่าเจ้าไม้นะฮะไม้หมดแม็กนี่โหดกว่าไอ้ไม้นี่ทำตามคำสั่งครับ ให้ไปสะเดาะเคราะห์ใครนี่ไม้ทำ จัดการหมดนะครับ ไม้ทำตามคำสั่งครับแต่ว่ามันไม่ค่อยพูดตาขวางอย่างนี้นะครับ <laughs> ในห้องทำงานมันก็ปิดไฟหมดมันกลัวคนมองเห็นมันนะครับไอ้ไม้หมดแม็กเนี่ยนะครับ ผมก็เข้าไปห้องทำงานไอ้ไม้เนี่ยมันเป็นสีดำหมดเลยแล้วก็นั่ง เอ๊ะไม้ไม่อยู่ไงว่าห้องไม่ได้เปิดไฟมันบอกกลัวคนมองเห็น อาการก็ใกล้แล้วครับดูนะใกล้ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้วไอ้ไม้หมดแม็กนี่เยอะฮะ ส่วนใหญ่เขารับคำสั่งท่านหารพลครับ ถือเป็นมือขวาท่านหารบน <laughs> ไอ้ไม้หมดแม็กนี่นะครับ ที่เรียกไม้หมดแม็กคือไม่รู้จะไปวิสามัญคนร้ายอะไรมันกดหมดแม็กทุกทีครับ ไม้จะใช้ ขนาด.40 นะ.40 .40 เป็นหลักนะครับ เรื่องสทไอ้ รถ BM พูดไป2คลิปแล้วครับนะฮะมาเนี่ยนะครับ เด็กมันอารมณ์ร้อนนะครับเด็กมันอารมณ์ร้อนนะครับ ก็ ต้องหยุดให้สัมภาษณ์หยุดตอบโต้นะครับ แล้วก็สู้คดีไปนะครับ ถ้ายิ่งออกมาพูดก็ คนก็ยิ่งตามไปถล่มกระหน่ำนะครับ ตอนนี้ทีมสตช.มีทีมสะเดาะเคราะห์ผมว่าไม่มีนะ นอกจากตามต่างจังหวัดนะครับ ทางภาคอีสานภาคเหนือหรือตำรวจปส.นะครับ มันอยู่ที่ผู้บังคับบัญชา มันอยู่ที่ผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาโดยเฉพาะผู้บังคับการ ผู้กำกับการ ผู้บังคับการหรือผู้บัญชาการนะครับที่จะ พยักหน้าสะเดาะเคราะห์นะครับ พยักหน้าสะเดาะเคราะห์นะ เดี๋ยวนี้น้องๆมันจะทำตามกรอบกันครับทำตามกรอบกฎหมายนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนะครับ คนจิตเวชทำร้ายเราอย่าไปสนใจว่ามันจิตเวชหรือมันบ้ายาบ้า ว่าไปเต็มที่ว่าไปเต็มที่เลยครับ พอจิตวงตเวชมาเนี่ยลองจิตเวชเข้ามาหาผมเนี่ยผมก็ฟาดครับ ผมไม่สนใจครับจิตวงตเวชอะไรนี่นะครับ ไอ้นั้นมันเป็นเรื่องที่เขาจะไปแก้ตัวในชั้นศาลนะครับจะไปแก้ตัวในชั้นศาลนะครับ เรา แก้ตัวในนรกนี่มันไม่ได้ครับเอาตัวรอดก่อน เอาตัวรอดก่อนท่านเอาตัวรอดก่อนนะครับอย่าไปสนใจว่ามันจิตวงจิตเวชนะครับถ้ามันจะมาทำร้ายร่างกายเรา มันจะทำให้เราเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตไม่สามารถหลีกหนีได้พ้นก็ จัดการไปเลย อย่าไปสนใจว่าจิตวงตเวชครับถือว่าเราไม่รู้นี่ครับ ถือว่าเราไม่รู้ ใช่ตั้งแต่มีพรบทรมานอุ้มหายมาตำรวจจะไปไหนก็ต้องติดกล้องติดอะไรเนี่ยนะฮะ